ค่ะ องค์ประกอบของบัญชีนะคะ จะประกอบไปด้วย 5 องค์ประกอบด้วยกัน 1 ก็คือสินทรัพย์ 2 คือหนี้สิน 3 คือส่วนของเจ้าของ 4 คือรายได้ และตัวสุดท้ายตัวที่ 5 คือค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งทั้ง 5 องค์ประกอบนี้นะคะ ห้ามจำสลับกันเป็นอันขาด เพราะว่าอะไร เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วค่ะ หมวดดังกล่าวจะเป็นที่มาของการกำหนดเลขที่บัญชีด้วย เช่น ถ้าเราพูดถึงเลขบัญชีเลข 1 เราก็จะสามารถรับรู้ได้เลยว่านั่นคือหมวดสินทรัพย์ ถ้าพูดถึงเลขบัญชีที่ขึ้นต้นด้วยเลข2อะค่ะ ก็จะสามารถรับรู้ได้เลยว่านั่นคือหมวดของหนี้สินเป็นต้นนะคะ ต่อมาสินทรัพย์หมายถึงอะไร สินทรัพย์ก็คือทรัพยากรที่อยู่ในความควบคุมของกิจการ ทรัพยากรดังกล่าวอะค่ะ เป็นผลมาจากเหตุการณ์ในอดีต ซึ่งกิจการคาดว่าจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจจากทรัพยากรนั้นในอนาคต สินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนหมายถึงสินทรัพย์ที่มีลักษณะเป็นเงินสด หรือรายการเทียบเท่าเงินสด หรือสินทรัพย์อื่นที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วนะคะ หรือได้รับประโยชน์ภายในช่วงระยะเวลา 1 ปี ตัวอย่างเช่นค่ะ เงินสด เงินฝากธนาคาร ลูกหนี้การค้า ตั๋วเงินรับ เงินลงทุนชั่วคราว สินค้าคงเหลือ ลูกหนี้อื่นๆ รายได้ค้างรับ ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า วัสดุสำนักงานเป็นต้นนะคะ ทีนี้ถ้าเรายังนึกภาพไม่ออกอะค่ะ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราง่ายๆเลยก็คือมือถือ มือถือนี่ก็คือสินทรัพย์นะคะ อย่างโน้ตบุ๊กก็เหมือนกัน โน้ตบุ๊กก็คือสินทรัพย์ของเรา รถที่เราขับ รถยนต์ก็คือสินทรัพย์ โต๊ะ เก้าอี้ อันนี้ก็คือสินทรัพย์ด้วยเหมือนกัน เป็นไงบ้างคะ พอยกตัวอย่างแบบนี้แล้ว น่าจะพอทำให้นึกภาพเกี่ยวกับความหมายของสินทรัพย์ได้มากขึ้นไหมคะ ค่ะ เมื่อเราทราบถึงความหมายของตัวสินทรัพย์แล้ว สิ่งที่มีคู่กันอีกตัวหนึ่งก็คือหนี้สิน หนี้สินคืออะไร หนี้สินหมายถึงภาระผูกพันในปัจจุบันของกิจการ เป็นผลของเหตุการณ์ในอดีต ซึ่งการชำระภาระผูกพันนั้น คาดว่าจะส่งผลให้กิจการนะคะ สูญเสียทรัพยากรที่มีประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ ฟังแล้วอาจจะเข้าใจยาก เดี๋ยวจะมีตัวอย่างในหัวข้อถัดไปนะคะ หนี้สินเราสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน คือหนี้สินหมุนเวียน หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและมีภาระผูกพัน ที่จะต้องชำระคืนภายในระยะเวลาไม่เกิน 1 ปี นะคะ หนี้สินหมุนเวียนที่สำคัญได้แก่เจ้าหนี้การค้า เงินเบิกเกินบัญชี เงินกู้ยืมธนาคาร พวกตั๋วเงินจ่าย รายได้รับล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย เจ้าหนี้อื่นๆนะคะ ทีนี้หนี้สินไม่หมุนเวียนก็คือหนี้สินนะคะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและมีภาระผูกพันที่ต้องชำระคืนในระยะเวลามากกว่า 1 ปีขึ้นไป ในการชำระคืนอาจจะชำระครั้งเดียวหรือผ่อนชำระเป็นงวดๆก็ได้นะคะ หนี้สินไม่หมุนเวียนก็อาจจะได้แก่หุ้นกู้นะคะหุ้นกู้คืออะไรก็คือหมายถึงการกู้ยืมเงินจากบุคคลนะคะหรือกิจการอื่นโดยกิจการอาจจะออกเป็นหุ้นกู้ให้เป็นหลักฐานนะคะ จ่ายโดยผลตอบแทนให้เป็นดอกเบี้ยหรือว่าเงินกู้ยืมระยะยาวก็หมายถึงการกู้ยืมเงินจากบุคคลหรือกิจการอื่นหรือจากธนาคารที่มีการชำระคืนเกินกว่า 1 ปีสังเกตนะคะจะเห็นได้ว่าการแบ่งประเภทของหมุนเวียนหรือไม่หมุนเวียนเราจะใช้ระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกันนะคะเช่นเงินกู้ยืมนะคะถ้าน้อยกว่า 1 ปีหรือ 12 เดือนก็จะจัดอยู่ในหนี้สินระยะสั้นแต่ถ้ามากกว่า 1 ปีก็จะจัดอยู่ในหนี้สินระยะยาว แล้วถ้าหนี้สินเท่ากับ 1 ปีพอดีจะจัดอยู่ในหมวดไหนนะคะคำตอบก็คือถ้าหนี้สินเท่ากับ 1 ปีพอดีจะอยู่ในประเภทของหนี้สินหมุนเวียนค่ะ ทีนี้แล้วอะไรล่ะคือหนี้สินบ้างเรามองรอบตัวเราอีกแล้วนะคะอย่างรถยนต์ที่เราซื้อมามันคือสินทรัพย์ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่ได้ซื้อสดล่ะคะ คือมีการวางเงินดาวไว้แค่ 20% ที่เหลือทำการผ่อนจ่ายเป็นงวดๆทุกเดือนเราได้รถยนต์มาแล้วแต่เราก็มีภาระใช่ไหมคะที่จะต้องผ่อนจ่ายกับบริษัทสินเชื่อทุกเดือนทุกเดือนตามกำหนดเวลาที่ตกลงกันไว้ใช่แล้วค่ะเงินที่เราต้องจ่ายผ่อนจ่ายให้กับเขาในทุกเดือนนั้นมันเป็นภาระผูกพันที่เราต้องรับผิดชอบเท่ากับว่าหนี้สินเกิดขึ้นแล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเราไปยืมเงินเพื่อนแน่นอนว่าเราได้รับเงินมาแต่ถามว่าภาระผูกพันเกิดขึ้นหรือยังภาระผูกพันเกิดขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าเงินที่เรายืมมาเราต้องชำระคืนใช่ไหมคะภาระเกิดขึ้นแล้วแสดงว่าหนี้สินเราก็เกิดขึ้นแล้วหลังจากยกตัวอย่างแล้วน่าจะพอนึกภาพเกี่ยวกับหนี้สินได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาองค์ประกอบอีกตัวหนึ่งคือส่วนของเจ้าของหมายถึงส่วนได้เสียคงเหลือในสินทรัพย์ของกิจการหลังจากหักหนี้สินการเรียกส่วนของเจ้าของจะเป็นไปตามลักษณะของการประกอบกิจการโดยกิจการเจ้าของคนเดียวเรียกว่าส่วนของเจ้าของประกอบไปด้วยบัญชีทุนถอนใช้ส่วนตัวกำไรขาดทุนกิจการห้างหุ้นส่วนจะเรียกว่าส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วน ประกอบไปด้วยบัญชีทุนกระแสทุนกำไรขาดทุนและบริษัทนะคะจะเรียกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นซึ่งประกอบไปด้วยบัญชีหุ้นสามัญหุ้นปริมาสิทธิ์ส่วนต่ำกว่ามูลค่าหุ้นส่วนเกินกว่ามูลค่าหุ้นกำไรขาดทุนและกำไรสะสม ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหมวดรายได้นะคะ รายได้คืออะไร รายได้ก็คือการเพิ่มขึ้นของประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ ในรอบระยะเวลาบัญชีในรูปของกระแสเข้าหรือการเพิ่มค่าของสินทรัพย์ หรือการลดลงของหนี้สินอันส่งผลให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้น ทั้งนี้ไม่รวมถึงเงินทุนที่ได้รับจากผู้เป็นหุ้นส่วนในส่วนของเจ้าของนะคะ เช่น รายได้ค่าบริการ รายได้จากเกิดจากการขายสินค้า ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร ต่อมาคือค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายคืออะไร ค่าใช้จ่ายก็คือการลดลงของประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในรอบระยะเวลาบัญชี ในรูปของกระแสเงินสดออกนะคะ ถ้าพูดแบบนี้อาจจะยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างค่าใช้จ่ายค่ะ อาจจะทำให้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะ ค่าใช้จ่ายอาจได้แก่เงินเดือนพนักงาน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโฆษณา ต้นทุนขายหรือว่าค่ารับรองนะคะ